ครับเดี๋ยวมารีวิวนะฮะ ถ้ากรณี Ford t6 นะครับ เข้าเกียร์ถอยไม่ได้นะฮะ นะครับน็อตตัวนี้นะฮะ เดิมเป็นเบอร์สิบสามนะครับแต่ถ้าเกิดเราแก้ก็เป็น เบอร์สิบสองนะครับเป็นเกลียวเบอร์สิบสองนะครับใช้แทนได้หลุดนะครับ พอหลุดเสร็จก็เข้าเกียร์ ไม่ได้นะครับเข้าเกียร์ถอยไม่ได้แต่เกียร์ก็ใส่ได้ปกตินะครับก็ไม่ต้องเข้าศูนย์นะครับ แค่หาน็อต เบอร์สิบสอง ใส่แทนนะครับยาวประมาณนิ้วหนึ่งนะครับประมาณนี้ นะครับน็อตประมาณนี้ นะครับเบอร์สิบสองนะครับใส่เข้าไปแทนนะครับ โอเคครับแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วเรียบร้อย นะครับหลังจากที่เข้าไม่ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะอันนี้หาติดรถไว้เลยนะครับน็อตประมาณเบอร์นี้ครับยาวประมาณนี้ นะครับลองดูนะฮะ นะครับ เข้าได้เรียบร้อยใช่ไหมครับเป็นเกียร์ถอยแล้วนะครับตอนแรกเข้าไม่ได้นะครับถอยหลังได้แล้วเรียบร้อย นะครับเกียร์หนึ่งก็เข้าได้นะครับปกติ นะครับ เกียร์ถอยก็เข้าได้แล้วนะครับ โอเคครับมีติดรถไว้ครับ หลุดง่ายครับ